ว้าว ตรงนี้คือสวยมากนะครับทุกคน นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคน นี่บรรยากาศเหมือน ฟิวทะเลนะครับ ทะเลอีสานนะทุกคน วันนี้ตั้งใจว่าจะมากินข้าวอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่ว่า เกิดความลังเลนิดนึงเพราะว่าคนหลายแฮงนะครับ ทุกคน แล้วก็จะไปไหว้พระนะครับ ที่ตรงหันทุกคนเห็นบ่ นี่นะครับ ไปไหว้พระตรงหันเนาะ วันนี้เป็นเหมือนมีทัวร์ ของนักศึกษานะครับ เด็กน้อยนักเรียนเต็มเลยนะครับทุกคน เต็มเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วงเกือบเที่ยงนะทุกคนช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ ของเขื่อนอุบลรัตน์
มันอยู่ฝั่งกู
นี่นะครับทุกคนเบิ่ง เธอโคตรหลาย เธอเบิ่งเธอเบิ่งทางมันดูนะ
เขามาแต่สุรินทร์พุ่นสูนั่งรถมาแต่ตีสี่ไว้ซั่น
เนาะ ป้าดมาแต่ตีสี่เลยเจ้
น้องบอกว่าต้องไปเช็คอินก่อนว่าซั่น ยังบอกแบบนี้
วันนี้ต้องบอกว่าแบบคิดแผนเนาะคิดไปว่าเขื่อนจะเงียบนะทุกคนก็เลยแบบว่าเลือกหม่องนี้เนาะในการมากินข้าวนะครับ
สิ่งที่ได้นะ
กลับไม่ใช่เนาะวันนี้คือแบบ โหเด็กน้อยเพียบ
มาแต่ตีสุรินทร์ตีสี่
คงสิได้เปลี่ยนแผนเนาะเราต้องไปหากินข้างนอกดีกว่าวะ
ข้างนอกพุ่นละ
เนาะ คือว่า
มันบ่มีงามๆไปนั่งกันไม่เข็มไป
เอาช่วงนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ
อย่าพึ่งพ่อเขาบ่ให้เข้า
เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับทุกคน ของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ว้าวคือทะเลป่ะทุกคนว่า <laughs> โคตรคือทะเล นี่นะทุกคนอันนี้คือเป็นร้านอาหารนะครับ ที่เขาว่าเขาจะมากินนะครับทุกคนเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่พร้อมนะครับ นี่คือ มุมด้านบนนะครับ ทุกคน ต้องบอกว่า มันร่มรื่นนะทุกคนร่มรื่นนะครับเหมาะในการมา อ่า พักผ่อนหย่อนใจเนาะแล้วก็ได้วิวที่แบบวิวเขื่อนแบบเต็มๆเลยแหมทุกคน ได้วิวเขื่อนเต็มๆเลยข้างหลังแบบคือเป็นเขื่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ คุณสายชนนะครับ สังเกตเบื้องนี้ เด็กน้อยนักเรียน <laughs> อยู่ประปรายเป็นกลุ่มนะครับ ทุกคน ต้องบอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นหม่องที่ อยู่ในความทรงจำนะครับ ของคนหลาย ๆ คนนะครับทุกคน คือเอาง่ายๆว่าเขามาแต่น้อย ทุกคนจนว่าเฒ่าตอนนี้ก็คือยังมาอยู่นะครับ แล้วก็ มันสวยเหมือนเดิมอะทุกคน เนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่าอยู่ในความทรงจำ ของคนขอนแก่นแล้วก็คนจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม นี่นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ นี่ครับวิวด้านหลัง เดี๋ยวไปจะพาเดินขึ้นไปเบิ่งจุดสูงสุดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือจุดสูงสุดเนาะ ข้างหลังนี่เป็นเหมือนห้องอาหารนะครับทุกคนเป็นร้านอาหารเนาะ ว้าวทุกคนเบิ่งจุดนี้คือต้องบอกว่าเป็น จุดสูงสุดที่สวยสุดหูลูกตาเลยครับทุกคนบ้านแบบอยู่ฝั่งพุ่นละมั้งอันนั้นเป็นเหมือน ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ทุกคนเห็นในโซเชียลนะครับ เป็นเหมือนหม่องผลิตกระแสไฟนะครับ ที่อยู่กลางเขื่อนเลยนะครับทุกคน <laughs> คนเห็นบ่ฝั่งนี้เป็นประตูที่เพิ่นเปิดเนาะทุกคนที่เพิ่นเปิดน้ำออกนะครับ อากาศดีเด้มื้อนี้อากาศดีแฮงนะครับ แดดอุ่นๆนะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วทุกคนแต่ว่าด้วยอากาศหนาวเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้แดดอุ่นบ่ร้อนนะครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้องบอกว่าเป็นนาเขื่อนเนาะนาเขื่อนครับป้ายนะครับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศสันเขื่อนเนาะทุกคนเนาะตรงนี้เป็นสะพานข้ามไปหม้องที่เราไปเมื่อกี้นะครับทุกคนว้าวสวยนะ เป็นวิวที่แบบสุดลูกหูลูกตานะครับ วิวนี้นะครับทุกคนสุดลูกหูลูกตาเลยใส่จักหม่องหนึ่งได้นะตรงนี้งามบ่ทุกคนว่านี่ครับว้าวนี่นะครับตอนนี้พากันยืนอยู่ทั้งสันเขื่อนแล้วทุกคน นี่ อันนี้คือสันเขื่อนนะครับ นี่ อันนี้คือรถบัส <laughs> รถบัสลอยน้ำบัสลอยน้ำ
อ่ะเขาไว้ถ้าขี่สำรวจติหึ
เห็นนั่นโซลาร์เซลล์บ่คุณน่ะเขาเอาแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแล้วผลิตกระแสไฟฟ้าแม่นอยู่กลางเขื่อนดีเด้นี่บ่ร้อนเนาะเราก็เลยแบบ
นาโซลาร์เซลล์ อากาศโคตรดีเลยเนาะ
เราก็เลยแบบว่าบ่บ่รู้สึกเมื่อยจั่งซี้แหมแล้วมันเป็นลมเย็นๆน่ะทุกคนลมเย็นๆนะครับ
แล้วก็แพว่าติ
ยามแลงนี่มามาแล่นมาขี่จักรยานนี่ก็สิดีเนาะบรรยากาศดีให้ตรงนี้
เข้าไปอยู่ข้างล่าง
โอ้นี่เด้นี่ทุกคนเบิ่ง
น้ำไหลเวเวไปมัน
โอ้มีเสียงน้ำอยู่ว่ะมีเสียงน้ำอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เพิ่นปล่อยเห็นเห็นอยู่ในโซเชียลบ่ที่ว่าเพิ่นปล่อยแล้วมีคนมาเอาปลาคน
จับปลาน้ำคลองนี่
คนเป็นแสนมาอยู่ตรงนี้คนเป็นแสน
เขาปล่อยลงนี่แล้วน้ำคลองน่ะต้น
นี่นะครับ มีป้ายเนาะบอกอันตรายห้ามพิงนะครับ หรือว่าระวังตกน้ำนะคนก็ระมัดระวังนะครับ มาเที่ยวเนาะแต่ว่าวิวสวยทุกคนตรงนี้ นี่นะครับ วิวสวยวิวสวยได้เลยนี่นะครับ ประตูระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคน ยังมีเสียงน้ำเรื่อยๆอยู่เด้ นี่นะครับ ปะเฮามูฟกลับสุดแล้วมั้งเฮามาเบิ่ง
เป็นตะมีพญานาคอีก
<laughs> ใช่
<laughs> นี่ไหมเป็นแบบ
เอานี่เนาะ
เออเป็นงามไหม
เสียงน้ำมั้ง
มันอัดบ่สนิทปานใดแหล้ว
นี่ทุกคน อันนี้คือประตูระบายน้ำนะครับ ของเขื่อนอุบลรัตน์เห็นทุกคนเห็นบ่นี่ป้ายชึบ นี่ เอามาถ่ายรูปมุมนี้ป่ะแล้วหันหน้าเข้าคุณได้ไหม พี่พี่พี่ อันนี้ เออเอา หนึ่งสองสาม